เมื่อพูดถึงอุปกรณ์ไฟฟ้า คุณจะนึกถึงอะไร หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น กระทะไฟฟ้า เตารีดไฟฟ้า วิทยุ ลำโพง โคมไฟกระติกน้ำร้อนหลอดไฟพัดลม
เครื่องเสียงมือถือคอมพิวเตอร์
กลองไฟฟ้า
รถไฟ
แต่รู้ไหมที่กรุงเทพมี เรือไฟฟ้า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  ที่คลองประดุงกรุงเกษม มีเรือพลังงานไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทย แล้วเรือไฟฟ้ามันดียังไง เรือไฟฟ้าเป็นเรือพลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดีกับสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นมลพิษ ไม่มีเสียงดัง ไม่สร้างควันพิษ ทันสมัยไปกับเทรนด์รักโลก เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนกรุงเทพ แถมยังเป็นการเดินทางที่ทำให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
มันก็ล้ำสมัยนะคะ เพราะมันเป็นเรือไฟฟ้า เงียบนั่งสบายไม่เป็นมลพิษด้วยเนาะ
โดยมีเส้นทางเดินเรือบนคลองผดุงกรุงเกษมรวม สิบเอ็ด ท่า บนคลองแสนแสบรวม สิบสอง ท่า พร้อมให้บริการตลอดเส้นทางทุก สิบห้า นาทีในชั่วโมงเร่งด่วน สะดวกปลอดภัยรักโลก จะไปกินไอติมหม้อไฟยศเส ไปช้อปปิ้งที่โบเบ้ ไปหาอะไรอร่อยๆที่ตลาดนางเลิ้ง หรือจะไปต่อรถไฟฟ้าก็ลงเรือไปได้เลย เรือไฟฟ้ายังไม่หยุดอยู่แค่นี้ ยังมีการเพิ่มเส้นทางเดินเรือในคลองต่างๆ เพื่อเชื่อมโครงการการเดินทางให้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เพราะกรุงเทพต้องไปต่อ ทำจริง ทำได้ ทำต่อ อัศวินเบอร์หก